เอาหมดนี่บ่ หกสิบบาท จ้ะหกสิบสองเลยเอาหกสิบบาท อันนี้
มังกรือ
ลูกร้อย สามลูกร้อยสี่ลูกร้อย เออมันจะสีนี่เลยเนี่ย
ตังค์ลงไปสองโลเด้อ
ใช่หวานหน่อย
คือหน่วยหน่อยแถนบ่บาน
เอาโลยี่สิบบาทครับมีแค่นี้เด้อหมดแล้วหมดเลย
ไป เดินต่อ โอ้ยห่อนมาสดนี่แม่ มีฟีไฟ นักร้องท่านมาให้ตัวมื้อนี้แม่
ใครกินแล้วจะติดใจมันอันนี้
โอ้ยผัก ผักมาหลายแท้
เขากลับบ้านหมดแล้วเขาแรงกลับบ้าน ครับพ่อ น้ำพริกปลาทู สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับจะไปตอนไหนเนี่ย
ไม่ดีเลยพวกหนู พี่นะพี่ ไม่เอาให้อ่ะ
ไปเอาไปกิไปเอาขี้ป้มกับพ่อแล้วเฮา คือบ่เอาอยากได้
โลละห้าสิบจ้ะรวมทุกอย่างโลละหกสิบจ้า
บ่มีออกหมากเนาะ
ไปพี่นางป่า
แม่ตัวไหนตัวไหนเนาะ แม่ขั้วบ่สับฉิดเนาะ
ก็ดีแท้
ตัดเป็นชิ้นนั่นนะ
ใจดีแท้คั่วให้พร้อม ปลาตัวเนื้อหมู
เดี๋ยวไหมคะเลือกได้ค่ะ
ไปซื้อเอาแมงดาตำ หรือว่ามีตัวมีแต่แก้ว
จ้าด้านนี้ก็ได้ครับด้านนี้ อะไรครับสิบบาท สิบบาท ถามดูได้นะครับสิบบาทสิบบาท
เสื้ออาหารหมดติ
สิบบาทครับสิบบาท
อยู่บ้านกันละห้าบาทกันเนาะ
ใหญ่วงหน่อยนึง มันละห้าสิบบาท
ซื้ออาหารหมด
นี่เด็กน้องว่ามันยังบวกคือว่ามา
น้องวัว น้องวัว
น้ำข้าวป่าอย่าง เอามันก็ตรงนี้ ที่ไม่ค่อยมีมัน เบิดอันหนึ่ง หมูค่ะ
น่าจะต้อง
หน้ากากจมูกนะคะไว้ดูก่อนค่ะ
ออกเมียตั้งหลักไหมไป เอ้า น้องป่าตัวนี้ น้องปลา น้องปลา โอ้ยห่อนเอาเนาะ
อันเฮ็ดแล้วนี่กินเท่าไหร่
ห้าสิบบาทจ้าแม่ มันแห้งมันปล่อยนั่น
เอาหนึ่งโลกมันปวดนะแม่เขาเลยไม่อยากเอาหนึ่ง
มากุ้งไปขายแกง
สิบบาทบ่ จ้าเนี่ย บักแตงจักบาทพ่อใหญ่
สิบบาทครับ
จักปลูกจั่งใดดอกจั่งใดมาขาย
ปลูกที่ตลาด
แต่ว่าหมู่ข่อยหั้งเฮ็ดปลูกง่ายกว่าหมู่เจ้าอยู่ดอกว่า
เจ็ดสิบบาทครับ
แต่ตะกอยกับผักข่อย อ้าวเขาที่เอาความชัดเจนเขาจะว่า
ไม่ไปหยัง
จักให้เอากินเดี๋ยวมันปวด
มาเอาไหมแม่
ไปออกไปหารถ จักเอื้อนกันเอาหยังดอก
เอาผักบุ้งกับกอย
<laughs>
เอามากินข้าวแดงกับยังวันนี้
เอาเจ้าคือว่าเอา
เอาอย่าง
ดังหมูปากหมูสัน
บ่ไม่อยากไปซื้ออีปมไปปนไป
แม่
เจ้าพี่อ้วยข่อยมาก
เอามาขวางมาให้เจ้าไปซื้อ
ไอ้เจ้าพี่อ้วยข่อยมากปะนะเอาเดี๋ยว
ใส่ละรถอยู่ใส่ละบัดนี้
นี่กูแหละเรา ล่าง
ตื่นแค่ทางเลย
ข่อยคือสิไปถูกบัดนี้
ดูเราล่างกู เอาเจ้างาม